ได้ยินว่าสนามนี้มีเซียนเยอะแล้วก็เป็นสนามปราบเซียนสวัสดีครับพี่นาย
อ้าวดีครับพี่
คือ ผมเห็นว่าสนามที่นี่เป็นสนามปราบเซียน
ครับ
แล้วก็มีเซียนเยอะด้วย
ครับ
ผมก็เลยแบบอยากมาท้าพี่ๆอ่ะ บินดับเครื่องลงสนามแห่งเนี้ย เนี่ยกล้าไหม
<laughs> เอ้าโอ้ผมเจ้าถิ่นนะพี่ผมเจ้าของส้นามนะครับ
โอ ถ้าพี่นายนะครับช่างนายทำได้ รับเบียร์จาก บ่าวซอกกาวไป1รถพ่วงเฮ้ยเดี๋ยวไปติดตามชมนะครับว่า
โอ้ ย
ผม บ่าวซอกกาวคนบินได้ช่างนายบ่อกุ้ง คำท้านี้ ใครจะทำ สำเร็จใครจะลงมา ดับเครื่องลงมาแล้วก็มาลงในจุดแม่นยำเดี๋ยวเราจะ จุดแม่นยำตรงนี้นะพี่นาย เดี๋ยวเราจะวางขวดไว้ตรงนี้นะ พี่แพะ แล้วก็ให้พี่นายขึ้นไปก่อนเดี๋ยวบ่าวซอกกาวจะขึ้นตาม พร้อมแล้วไปรับชมผลงานครับว่าการ spot landing นั้น เป็นวิชาอีกวิชาหนึ่งกรณีฉุกเฉินเครื่องดับสามารถที่จะลงตรงจุดตรงนี้โดยการ
กรณีฉุกเฉิน
control บังคับร่มเพื่อให้ลงจุดแม่นยำที่เราชี้อยากจะลงตรงนี้เราสามารถบังคับลงมาได้ฝึกเยอะๆนะครับน้องๆพี่ๆใครที่เข้ามาสู่วงการการบิน นะครับฝึก spot landing แล้วเราจะเวลาเครื่องมีปัญหาเราจะไม่กลัวครับ พร้อมแล้วไปดูผลงานกันเลยไป let's go อ้าว
ไปเลยจัดไป
ครับตอนนี้พี่นายจะ spot landing นะครับก็โหนความสูงได้ระดับแล้วก็ ดับเครื่องลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมผลงาน นี่ครับขวดน้ำอยู่กลางสนาม ตอนนี้ลดระดับลงมาแล้วครับดับเครื่องลงมาแล้วครับ โอเคครับมาดูฝีมือของ สนามเซียนปราบเซียนนะครับต้องที่นี่มีเซียนเยอะครับ นี่ครับดูครับ ดูครับตะเลิดสนามไหมครับ <laughs> เป็นไงเป็นไง เป็นไง เออเออ โอ้ โอ้ วิ่งมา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 เตะเลย เออ โอ้ โอ้ย อุ้ย อุ้ยทำไมเก่งจังอะ
โอ้โหเกือบไม่รอดครับขอบบอลนิดเดียว
ครับวันนี้ผมจะมาท้าพี่นายบ่อกุ้งบางน้ำเปรี้ยวในการ spot landing ลงเดี๋ยวจะมาดูความแม่นยำอ่ะผมอยากที่รู้ว่าที่เนี่ยเซียนเยอะ ผมก็อยากเป็นเซียนสนามนี้เหมือนกันพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
นี่ครับขวดน้ำกลางสนาม พี่บ่าวสรกาวครับ ทำภารกิจ spot landing ดับเครื่องลงจุด
ตอนนี้บ่าวสาวกาวนะครับคนบินได้จะทำการ spot landing ก็คือดับเครื่องลงที่ความสูง 200 เมตรครับ พร้อมแล้วจะขออนุญาตดับเครื่อง 3 2 1 ดับเรียบร้อยครับ
เครื่องยนต์ดับไปแล้วนะครับ พี่บ่าว
จะรุ่งหรือจะร่วงครับงานนี้ต้องมาดู <laughs> มีลมบวกด้วยวันนี้
โอเค ดับเครื่องเลย
ดับแล้ว
ดับอีก
จะรุ่งหรือจะร่วงหรือจะรอดครับ สนามบ่อกุ้งมีเซียนเยอะด้วยผมต้องมาปราบเซียนสนามบ่อกุ้งอ่ะ
อย่าน้ำกระจายเหมือนเมื่อวานนะลมตามสนามเลย ลงที่หัวสนามตรงบ่อเลย แต่อย่าลงบ่อนะ
ขอทำสมาธิแป๊บ
เตะขวดไหมเตะขวดไหม โอ้โห ลงสนามได้ครับผมลงสนามได้ พลาดเป้าหมายไป5 เมตรเป็นไงบ้างครับ
แค่นี้เอง
ครับ
ไม่ได้กลัวครับผมก็มาปราบเซียนบ่อกุ้งแล้วเป็นยังไงพี่นาย
ได้ครับสนามเราเป็นสนามปราบเซียนอยู่แล้ว
สุ ดแล้วก็คือพี่นายไม่ตรงเป้าใช่ไหม
ไม่ตรงครับไม่ตรง
อย่างนั้นก็ไปจัดช้างมาลังหนึ่งเลยนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แชร์คลิปนี้เราทำเพื่อทักษะนะครับกรณีที่เครื่องดับเราสามารถที่จะ
<laughs>
control ร่มมาลงในจุดเป้าหมายที่ว่าปลอดภัยที่สุดนะครับทุกคนที่บินพารามอเตอร์ครับ การดับเครื่องทุกคนต้องฝึกนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีทุกคนอาจจะต้องใช้ นะครับ แต่บางคนน่ะพอเครื่องดับตกใจทำอะไรไม่ถูกก็อาจจะ มีหลาย ๆ อย่างนะครับที่มันตามมา ฝึกบ่อยๆครับ ฝึกมากเจ็บน้อย ฝึกน้อยเจ็บมาก ชอบก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แชร์ให้คนบินได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ